สวัสดีครับ ผมชื่อ Wittaya Wuttikraikrieng ครับ ผมเป็น นักจิตวิทยาจบมาทางจิตวิทยาคลินิกนะครับ แล้วก็ปัจจุบันรับใช้เป็นอาจารย์ประจำคริสตจักรสาทรครับ ก็ผมมีคนถามผมมาพอสมควรครับ คือหลังๆนี้ผมมีโอกาสได้มาดูแลกลุ่มเซลล์ แล้วก็มีโอกาสได้สอนพระคัมภีร์เรามีวาระศึกษาอะไรค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็มีคนถามผมมาเหมือนกันว่า แล้วเราเตรียมบทเรียนในการสอนพระคัมภีร์ยังไงนะครับ เริ่มต้นยังไง ต้องบอกก่อนว่าผมเองไม่ได้รู้จักพระเจ้ามาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ผมเติบโตมาในครอบครัวที่เป็นศาสนาอื่นนะครับ แล้วก็ตอนอายุ 25 มีโอกาสได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์นะครับ แล้วก็กลับใจมาเชื่อในพระองค์ ผมก็เป็นเหมือนกับพี่น้องทุกๆคนนะครับ ก็อ่านพระคัมภีร์ บางเล่มอ่านง่ายเข้าใจง่ายนะครับ บางเล่มอ่านยากเข้าใจยาก แล้วก็บางเล่มก็อ่านแทบไม่เข้าใจเลยนะครับ หรือไม่รู้ว่าทำไมต้องเขียนเรื่องนั้นเรื่องนี้ด้วย เป็นเหมือนกันเลยครับ แล้วก็เวลา ที่ผมอยากจะรู้พระคัมภีร์มากขึ้น นอกจากการอ่านแล้วก็จะถามคนที่รู้เข้ากลุ่มเซลล์นะครับ ถามคนที่เป็นรุ่นพี่ที่เป็นคริสเตียนที่อยู่มาก่อนหน้าเรานะครับ วันนี้ผมอยากจะขออนุญาตมาแบ่งปันวิธีการที่ผมใช้ จริงๆก็ไม่ได้เป็นวิธีการใหม่อะไรเลยนะครับ ก็เป็นวิธีการที่หลายๆคนก็ใช้แหละนะครับ ก็คือวิธีการที่ผมใช้แบ่งปันพระคำของพระเจ้าเนี่ย สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในช่วงเริ่มต้นนะครับ ก็คือหนังสืออธิบาย พระคัมภีร์นะครับ อันนี้เป็นตัวช่วยเพราะว่าคนที่เขียนหนังสืออธิบายพระคัมภีร์ ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ที่มีความรอบรู้นะครับ เป็นอาจารย์สอนในพระคริสตธรรม เป็นปราชญ์แห่งยุคนะครับ แล้วก็มีหลายๆเล่มที่น่าสนใจนะครับ อย่างสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีหนังสือที่เป็นของศูนย์ธีรณัฐ อย่างนี้นะครับ มีอธิบายอย่างเล่มนี้ก็เป็นสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงซาโลมอนนะครับ เล่มนี้ก็เป็นโยชูวาผู้วินิจฉัยนางรูธ 1-2 ซามูเอล อาจจะไม่ได้ละเอียดมากแต่ก็มีพอสมควรนะครับ อิสยาห์ 1-2 พงกษัตริย์ 1-2 พงศาวดารนะครับ แล้วก็มีหนังสือที่เป็นลักษณะอย่างอื่นอีกนะครับ ที่เป็นเรื่องของอ่านสุภาษิตอย่างไรนะครับ ไม่แน่ใจมันกลับหัวหรือเปล่านะครับ ถ่ายวิดีโอ แล้วก็อย่างแต่ว่าศูนย์ธีรณัฐตอนนี้เนี่ยหนังสือน่าจะไม่มีแล้วถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ น่า จะไม่ได้มีสำนักพิมพ์แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดผมเข้าใจผิดก็เขียนมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ที่ผมอ่านบ่อยๆ ก็คือซีรีส์ B นะครับ หรือว่าซีรีส์จงของ กนกมนสารนะครับ ซึ่งแปลมาจากหนังสือของ Warren W. E. Wiersbe ซึ่งหลายๆท่านคงรู้จักท่านดีอยู่แล้วนะครับ ท่านก็เป็นนัก อธิบายพระคัมภีร์ที่มีความ รอบรู้นะครับมากๆ เพราะฉะนั้นเริ่มต้น ที่ผมอ่านพระคัมภีร์เข้าใจก็เริ่มจากการอ่านอธิบายประกอบนะครับ หลังจากอ่านอธิบายประกอบ แล้วก็มีโอกาสได้สอนก็ใช้หนังสืออย่างนี้เลยครับพี่น้องครับก็เปิดแล้วก็สอนตามเนื้อหาในหนังสือนี้เลยนะครับ ถ้าให้ง่ายก็คือทุกคนในกลุ่มเซลล์ก็มีหนังสือเล่มเดียวกัน แล้วเราก็เรียนไปด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่า บางคนอาจจะไม่ถนัดในการที่จะอ่านหนังสืออย่างนี้ด้วยตัวเองนะครับ หรือว่าในกลุ่มที่ไม่ใช่เป็นนักอ่าน โดยธรรมชาติของเขาเนี่ยเราก็ใช้การแบ่งปันโดยการ ผมก็ใช้หนังสือแล้วก็อ่านแล้วก็แบ่งปันนะครับ ต่อมาเนี่ยผมก็เมื่อมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับเมื่อมีโอกาสได้เรียนรู้พระคำของพระเจ้ามากขึ้นไปเรียนภาคค่ำนะครับผมไปเรียนภาคค่ำที่พระคริสตธรรมกรุงเทพใช่ไหมครับแล้วก็รู้อะไรมากขึ้นไป take course ที่แลงแฮมนะครับมีโอกาสได้เข้าไปดูว่าเราจะเทศนาอย่างไรนะครับดึงพระคำออกมาใช้อย่างไร exegesis หรือว่าเอาความจริงของพระเจ้าออกมา ขยายความอย่างไรเนี่ยนะครับก็ทำให้ผมเริ่มที่จะชอบในการอ่านพระคัมภีร์โดยตรงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าเราจะอ่านพระคัมภีร์ได้ยังไงนะครับหนังสือพระคัมภีร์นี่ก็มีหลายแบบนะครับหนังสือพระคัมภีร์หลายๆฉบับก็จะมีแบบอธิบายที่เป็นข้อความแล้วก็มีเชิงอรรถข้างล่างเนี่ยจริงๆของสมาคมก็จะมีอยู่แล้วนะครับเป็นเชิงอรรถข้างล่างนะครับมีบอกว่าหมายถึงอะไรนะครับตัวนั้นหมายถึงอะไรแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มีมากกว่านี้นะครับมันก็จะมีหนังสืออธิบายที่เป็นพระคัมภีร์ด้วยนะครับทั้งของฉบับสมาคมแล้วก็อมตะธรรมเลยนะครับรวมทั้งผมใช้โปรแกรม The Word ด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่เคยเรียนภาษากรีกกับฮีบรูมาก่อนไม่คล่องแคล่วนะครับเราก็ใช้โปรแกรม The Word ในการช่วยค้นหาว่าคำแต่ละคำนั้นมีรากศัพท์มีที่มาจากอะไรนะครับก็เป็นโปรแกรมโหลดฟรีด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะโหลดภาษาต่างๆนะครับรวมถึงที่มันมี พวก strong number ที่มันเป็น โค้ด คำฮีบรูคำกรีกเนี่ยทำให้เราค้นหาง่ายขึ้นนะครับรวมถึงผมใช้ MySource นะครับที่เป็นแอปพลิเคชันใน Android นะครับที่ใช้หาพวกภาษาฮีบรูภาษากรีกง่ายๆนะครับก็ทำให้การ ใช้การศึกษาพระคัมภีร์เนี่ยมันง่ายขึ้นแล้วก็เอาไปแบ่งปันพี่น้องง่ายขึ้นนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องทราบดีอยู่แล้วนะครับแต่ก็นำมาขยายความให้เราเนี่ยไม่ลืมนะครับเป็นจุดสำคัญที่เราจะต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานนะครับอ่านพระคัมภีร์แล้วก็ดึงแต่ละส่วนออกมาแบ่งปันกันแล้วก็เวลาที่เราแบ่งปันกันเนี่ย เมื่อมีประสบการณ์มากขึ้นบางทีการใช้การโยนคำถามไปให้พี่น้องหลายๆคนเนี่ยได้ช่วยกันขบคิดพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำงานในพี่น้องหลายๆคนที่มาร่วมกลุ่มเซลล์เนี่ยก็จะมี เล้าใจให้เขาได้ feedback อะไรบางอย่างออกมานะครับทำให้เราได้เรียนรู้กันและกันมากยิ่งขึ้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ผมใช้ในการแบ่งปันพระคำของพระเจ้านะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับเราจะไม่เป็นเพียงแต่คนที่มารับการสอนอย่างเดียวเมื่อเรารับการสอนมากขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นผมเชื่อว่าพระวิญญาณจะเร้าใจเรานะครับให้เป็นผู้ที่แบ่งปันและก็ถ่ายทอดสิ่งที่เรามีเนี่ยให้กับพี่น้องของเรานะครับผมเองก็เริ่มต้นแบบนี้จากการเป็นคริสเตียนนะครับเมื่อ เชื่อนานขึ้นนะครับปีหนึ่ง2ปีก็เริ่มมีน้องเลี้ยงนะครับสอนตัวต่อตัวเริ่มมีโอกาสได้นำในกลุ่มเซลล์ผมเชื่อว่าพี่น้องก็สามารถทำแบบเดียวกันได้นะครับเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของผมอยู่ในชีวิตของพี่น้องอยู่ในชีวิตของผู้เชื่อทุกคนเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวกันนะครับเรามีพระเจ้าองค์เดียวกันเป็นพระเจ้าของโมเสสอิสอัคนะครับยาโคบเป็นพระเจ้าของอิสยาห์ผู้ทำการฤทธานุภาพเป็นพระเจ้าของเอลียาเอลิชานะครับ นะพระเจ้ายังทรงทำงานของพระองค์อยู่ในทุกวันนี้เพราะฉะนั้นหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับเราแบ่งปันพระคำของพระเจ้าให้กับผู้เชื่อด้วยกันนะครับเพื่อคริสตจักรของพระเจ้าจะเติบโตและมีสง่าราศีมีความเชื่อที่ถูกต้องนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ